การลงทุนในธุรกิจบ้านมือสองนั้น เราต้องมองเห็นโอกาสและความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างถูกต้อง คอร์สนี้มีชื่อว่าเทคนิคลงทุนพลิกบ้านมือสองเป็นสินทรัพย์มือหนึ่ง OLD HOUSE Investment Strategies สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เอนก สุวรรณชัยสกุล ผมมีความเชื่อว่าบ้านทุกหลังต่างมีเสน่ห์และเรื่องราวเป็นของตัวเอง ถ้าเรารู้จักในการลงทุนบ้านเก่า เราจะได้สินทรัพย์ใหม่ที่เพิ่มมูลค่ามากขึ้นได้ครับ คือการศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุนครั้งนั้น เพื่อให้ผู้ลงทุนสามารถมองเห็นภาพรวม และแผนการดำเนินงานการลงทุนนำไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประเมินมูลค่าทรัพย์สินมีอยู่ด้วยกัน 3 หลักสำคัญ 1. Market Approach เป็นการพิจารณาถึงราคาของตลาดในทรัพย์สินนั้นๆ 2. Cost Approach เป็นการพิจารณาที่ต้นทุนหรือมูลค่าของทรัพย์สินในทางกายภาพนั้น 3. Income Approach ประเมินมูลค่าทรัพย์สินจากผลตอบแทนที่คาดหวังจากการลงทุนธุรกิจนั้น สามารถพิจารณาได้ตามรูปแบบของการทำธุรกิจว่าจะเป็นขายหรือเช่า หากเป็นขายเราจะพิจารณาที่ Capital Gain หรืออัตรากำไรที่คาดหวังจากการขายทรัพย์นั้น หากเป็นธุรกิจเช่าจะมองที่ rental yield หรืออัตราผลตอบแทนจากการเช่าต่อปีนั้นๆ แหล่งเงินที่ใช้ในการลงทุนบ้านมือสองแบ่งด้วยกันง่ายๆอยู่ 3 อย่าง อันดับแรกคือง่ายที่สุด ทรัพย์ของตัวเองเงินทุนสะสมที่เราสะสมเอามาเพื่อลงทุน 2. การขอสินเชื่อจากธนาคาร ที่ต้องมีเงื่อนไขในแต่ละธนาคารนั้นๆ 3. การร่วมทุนหรือระดมทุนจากผู้สนใจร่วมประกอบธุรกิจนั้นด้วย การตั้งงบประมาณในการลงทุนเปรียบได้ดังการวางแผนเซตแนวทางในการลงทุนในครั้งนั้น ที่จะช่วยให้เราควบคุมงบประมาณค่าใช้จ่ายในการลงทุนและลดความเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้การลงทุนครั้งนี้สำเร็จวัตถุประสงค์ได้ตามเป้าหมายที่ต้องการได้ คุณจะได้เรียนรู้วิธีวิเคราะห์ความคุ้มค่าของโครงการทำให้คุณสามารถ หาอัตราผลตอบแทนของโครงการได้อย่างถูกต้อง คุณจะได้เรียนรู้ถึงจุดเสี่ยง ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการลงทุน เพื่อหลีกเลี่ยงหรือหาทางแก้ ความเสี่ยงเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของบ้านหรือผู้ประกอบการธุรกิจบ้านมือสอง คุณต้องเรียนรู้วิธีคิดทุกอย่างออกมาเป็นระบบเป็นแบบแผน เพื่อพิสูจน์ถึงความเป็นไปได้ของโครงการตั้งแต่ยังอยู่ในกระดาษ ก่อนลงมือทำจริงทุกครั้ง
ถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านหรือเป็นผู้ประกอบการบ้านมือสอง คอร์สนี้จะมีฐานข้อมูลทำให้การวิเคราะห์การลงทุนของคุณมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ห้ามพลาดคอร์สนี้ครับ